สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิจกรรมของ FATFAT กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่พลาดคราวที่แล้วแล้วมาลองอดควรกับเราเนี่ยนะคะคราวนี้ห้ามพลาดอีกนะคะ
ว่าไม่ได้
กิจกรรมของเราเป็นยังไงคะคุณ
ก็เราจะแจกของรางวัลโดยทำตามขั้นตอนดังนี้
ค่ะขั้นตอนนะคะก็คือให้ไปแชร์นะคะวิดีโอที่คุณชอบที่สุดนะคะของ FATFAT นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ อี พี ไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้นะคะ
ใช่
แชร์ไว้ในหน้า Facebook ของคุณนะคะ พร้อมเปิดสาธารณะ แล้วก็ติด แฮชแท็กว่า FATFAT YouTube เด็ด
YouTube เด็ด
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะ ให้โพสต์ไว้เลยว่าจะโพสต์กี่อันก็ได้นะคะ
ว้าว
เออใครที่เคยเล่นแล้วก็เล่นอีกได้นะคะ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขการรับรางวัลก็คือจะต้องกด subscribe ช่องเราด้วย
ใช่แล้ว
แค่นั้นเลยนะคะ รางวัลของเรานะคะมีดังนี้เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าทั้งตรุษจีนนี้ไม่ว่าใครที่จะแห้วอั่งเปานะคะ หรือว่าจะแห้วรักอกหักจากวาเลนไทน์นะคะ
โอ้โห
รับรองว่าขอให้ไม่อกหักจากเพจ FATFAT ของเรานะคะ ปีเราแจกอีกเหมือนเดิมแจกจริงคราวที่แล้วโหยังแจกไม่หนำใจเลยนะคะ
เออ โอ้โห
คราวนี้มีอั่งเปาแถมให้ด้วยหนึ่งรางวัล
เออใช่ใช่
แต่ว่าไม่บอกว่าเท่าไหร่นะคะ ขออุบไว้ก่อนแต่ว่าไม่น้อยแน่นอนเออ
ให้เป็นรางวัลที่หนึ่ง
ถูกต้องแล้วก็รางวัลอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมกับเราดังรายการที่เราเขียนไว้นะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมเล่นสนุกกันนะคะ เล่นได้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เราจะมาจับแจกวันที่
และ สิบสี่กุมภาพันธ์
สิบสี่ใคร ใครอกหักหรือว่าแห้วจากอั่งเปานะคะ มารอที่เพจเราได้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีบุ๊ทขอตัวไปก่อนนะครับ
และอย่าพลาดอีกนะ คราวนี้พลาดไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
<laughs>